สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้แม่ตูนมาทำงาน ข้างนอกเลยเด้อมันมาถอนหญ้า อันนั้น ถอนหญ้า ให้ยายบอนชวนที่แม่ตูนมา ทำถอกับพ่อสุกวันนั่นแหละแต่แยกทางพ่อสุกไปทำรื้อบ้านห้างให้เขาบ้านล่าง เก็บตะปอกตะปูอย่างให้เขา คือถอนตะปูแต่แม่ตูนนะมาทำความสะอาด ที่ โคนอันนั้น โคนมะนาวจ้ะพี่น้องแม่ตูนสิพาพี่น้องมาเดินชมต้นมะนาว จักหน่อยเด้อแม่ตูน ถอนหญ้าออกเสร็จแล้วนี่เวลาถอนแม่ตูนไม่ได้ให้เบิ่ง สวนเพิ่นก็มีมะนาวมีทุเรียนด้วย สวยๆด้วยพร้อมกันไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ อืม ไปไปดูโซนนั่นอีกฮะ มะนาวเต็มต้นทุกต้นเลยจ้ะมะนาวมีอยู่ ยี่สิบกว่าต้นพุ่นเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นปลูกใส่กระถาง มีลูกเต็มดกหนาเลยพี่น้องเด้อลูกมะนาว สวยไม่ได้ลูกสวย จะหน่อยอันนี้ แม่ตูนพามาดูเวลาแม่ตูนถอนหญ้าเสร็จแล้วแต่ละโคนมันสวยงามหมดเลย อืม หันมาดูโคนนี่อีก เต็มแต่ต้นมะนาวปลูกมะนาว วันนี้นะแม่ตูนไม่ได้ทำหยัง มาทำสวนมะนาวอย่างเดียว กับโคนทุเรียน ถอนหญ้าออกหมดเลยจ้ะพี่น้อง อืม หลังจากแม่ตูนถอนเสร็จแล้วแม่ตูนจะได้พาพี่น้องมา ใส่ปุ๋ยได้ป่ะเนี่ยแต่ว่าให้มาเดินชมก่อน จะเล็กจะหน่อย อืม นี่ก็ต้นนี่ก็สวย มะนาวเต็มต้นดกนาเลยจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะพามาเดินดูชมต้นนี้อีก ดกดกมะนาวเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่ๆมันเริ่มมันเริ่มเลยลูกมะนาว พาชมสวนมะนาวเด้อมันพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้กับผมมีหยังมากมายเนาะ แม่ตูนมาทำงาน ตอน เศร้าเศร้าวันนี้กับผมมีหยังมีแต่พามาเดินชมต้นมะนาว มะนาวลายเห็นมันงามพอได้ซื่นตาเปรี้ยวๆจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อืม หลายขนาด อืม ได้มืดไปได้แจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อ หลามหลูดอยู่มะนาวกับพี่น้องจ้า เพิ่นปลูกใส่กระถางนี่แหละนี่แหละกระถางนี่แหละแม่ตูนเดี๋ยวก็จะได้เอาปุ๋ยมาใส่ถังนี่แหละ อืม เอามาใส่นี่เต็มนี่เลยเต็มในถังนี่เลยจ้ะเอาปุ่นขี้ไก่หรือว่าขี้งัวใส่จ้าพี่น้องจ้า แต่ก่อนจะได้มาเอาใส่กับพี่แม่ตูนจะได้พาพี่น้องมาชมก่อนจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอได้สบายหูสบายตาจิตน้อย มะนาวเป็นลามๆอยู่พี่น้อง อันนี้กำลังลูกเล็ก อันนี้ลูกใหญ่แล้ว แต่ละกิ่งละงามมีทุกกิ่งทุกงานเลยจ้ะพี่น้อง ติดดินเลยนะพี่น้องจ้านั่นน่ะนะลูกนะก็ ลากลงตามขี้ดินเลย นี่แต่ลูกมะนาวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง มะนาวแป้นนะ น้ำหวานดีใสดีจ้ะ หันมาด้านนี้กลับมา ดูส้มทุเรียนเพิ่งกำลังออก เป็นลูกเป็นหมากผลดีนะปีนี้นะ ทุกกิ่งเลยจ้ะพี่น้องจ้าเต็มที่เลยแต่ละกิ่งนะ ต้นนี้เพิ่นว่าสิเอาไว้หกสิบลูกว่าซั่นเบิ่งมันสิเหลือเท่าใด เด้ ถ่ายให้ดูตอนข้างบนก็มีแล้วพี่น้องหลามโลดอยู่เต็มแต่ละกิ่งแต่กิ่งนี้แต่ลูกทุเรียน อืม อ่าสำหรับที่นี่ก็เดี๋ยวจะไปต่อแม่ตุ่นสิได้อันนั้น เอาฝุ่นมาใส่เนาะเดี๋ยวใส่ฝุ่นแล้วก็จะให้ดู เอาแม่ตุ่นใส่แบบได้ไปได้ฝุ่นขี้ไก่ขี้งัว อ้าวรอคอยจักหน่อยเด้อ เดี๋ยวเอาฝุ่นก่อนใส่ขี้ไก่อีก เอาขี้ไก่มาใส่อันนั้น มะนาวอีกขอโทษขออภัย หลงลืมเอาเดี๋ยวไปเอาขี้ไก่ก่อนรอคอยจักหน่อยค่ะ เจอกัน อาบัดนี้เป็นต้นใส่ฝุ่นแล้วแล้วก็แม่ตุ่นก็จะได้พาพี่น้องมา ถอนหญ้าเด้อ ถอนหญ้าในพื้นอันนี้แหละ ต่อวันนั้นแล้ววันนั้นถอนยังไม่เสร็จเสร็จข้างหนึ่งยังข้างหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า อืม เลยเดี๋ยวมาต่ออีก ให้มันเสร็จนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาส้มเย็นๆหน่อยๆนี่ สวนดอกไม้เพิ่น อืม ไม้ก็สวยสวยงามแท้ๆพี่น้องเอ้ย นี่กล้องใต้ ลม นี่เจ้าของยายเพิ่นก็นั่งอยู่แจนะ พี่ตื่นก็อยู่ทางใน ทางใต้กล้องนี่อืม ก็จะได้ถ่ายพี่น้องเห็น ที่ถ่ายธรรมชาติ อาหารมาด้านนี้ก็พักคุณยายเพิ่นกำลังบกใหม่พี่น้องจ๋า นะงามแท้ๆเห็นไหมสวยเลย พอสุกก็เอาเมื่อจากนี่เลยไปบง เพิ่นมาปลูกไว้ งามๆนะของเพิ่นนะสวยแท้ๆ หลังจากแม่ตูนถอนหญ้าออกให้เสร็จแล้วก็ แม่ตูนก็มาขุดให้เพิ่นนะนี่ แต่ก่อนก็มาขุดให้แล้วก็ปลูกผักไว้ให้มันงาม พอได้เก็บกินนะพี่น้องเนาะ แถวนี่งากำลังกำลังป่งนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เพาะพันธุ์ตัวนี้ ตัวนู้นน่ะป่งสวยแล้วนะสวนนะ สวยแล้วตัวนั้น เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เด้อพี่น้องเด้ออยากกินก็เมื่อมื้อแลง เมื่อมื้อใดเพิ่นก็ได้ให้คุมื้อ แต่แม่ตูนก็บ่ได้เอา เอาแค่พอกิน อืม เขามาทำงานบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สวยแท้ประปงเพิ่นก็งามๆ นั่นน่ะกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายตัวนี้กุ้ยช่าย แม่ตูนก็ถอนหญ้าให้เพิ่นอีกทีนี้ก็ดิ ถอนหญ้าอยู่พัก อันห้องพักแป้นจ้ะพี่น้องอันนี้กุ้ยช่ายอันนี้เพิ่นตัดแล้วพี่น้องตัดแล้วก็ ตัดออกแล้วมันก็โป่งใหม่เป็นใส่ปุ๋ยสุกนั้นเพิ่นตัดก่อนแล้วโป่งขึ้นแล้วแต่นะงามสวยสดปิ๊งเลยแต่นะ อืม เอาหันมาด้านนี้เพิ่นก็ ปลูกอันนี้เลย เพาะพันธุ์ต้น อันนั้น ต้นพริกไทยจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะแม่ตูนก็ยังบ่รู้จักเพิ่งจะเห็นนี่แหละ อืม คักอีหลี เอาหันมาด้านนี้ พาพี่น้องเดินซุ่มกันจักหน่อย ย้อนจอนขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ก็ดอกไม้บานไม่รู้เลยจ้าพี่น้อง สวยงามเลย คุณพี่แก้วและนี่ดอกบานไม่รู้โรย อันนี้ก็หมาก ถั่วเพิ่นก็เป็นหยับย่องอยู่พี่น้องจ้า งามแท้ๆอืม สวยแท้ๆ พริกสดเพิ่นก็เด้ เต็มต้นนะ นี่แต่พริกงามๆเลย สวยปิ๊ง อืม เต็มเลยต้นผักต้นหญ้าเขียวปื้อเลย หันมาด้านนี้อีกเพิ่นปลูกเต็มบ้านเพิ่นแล้วพี่น้องเลย หลายแท้ๆเนาะโพด ตูนยังบ่ไหวปลูกเลย บ้านเพิ่นนี่เต็มหมดเลย นี่นี่ก็สวนตัวนี้ก็เต็มเพียบเลยจ้ะพี่น้อง เอ้าเว้าหลายยายห่าง มาปิดคลิปกันตรงนี้นะพี่น้องเนาะเดินส้มถั่วกับผัก นี่นี่หน่อยๆแล้วก็ถวนสวนอันนั้น สวนมะนาวเพราะว่าแม่ตูนทำงานอยู่นั่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าเนาะ มีเล็กๆน้อยๆแม่ตูนก็จะให้พี่น้องเห็นเพิ่นที่อยู่ในประเทศนอกประเทศนางนอกเล่าของการพอได้เปิดหูเปิดตาจักหน่อยจ้า ขอบคุณมากค่ะ